สวัสดีครับอยู่กับผม Fluke เหมือนเดิม Fluke บุกโลกเหมือนเดิม วันนี้เราจะมีแผนไป เที่ยวนครนายกนะทุกคน เราจะไปไหนเราก็ต้องมาติดตามกันเพราะเราวันนี้เราไปหลายที่นะทุกคน แล้วเรามาดู กันต่อนะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมทางของเรานะแล้วเราก็ได้เพื่อนมาหนึ่งคน สไตล์ญี่ปุ่นสกูปปี้ นี่เพื่อนขับรถ บรรยากาศ ร้อนมากทุกคน โคตรร้อนเลย ดูรถวิ่งโคตรเร็วเลย เราก็มาถึงเซเว่น นครนายกแล้วคน แล้วเราก็จะซื้อ เครื่องดื่มกินด้วยขับรถมาง่วงมากเลย ผมไม่ได้ขับหรอกเพื่อนขับ กาแฟอยู่ไหนวะ เราดูดูกาแฟ กินอะไรดี เอาเบียร์ไหม เราก็ยังหาไม่เจอนะ ไอ้เหี้ยเบอร์ดี้อยู่ไหนวะ ได้มาแล้วทุกคนผมได้มาแล้ว ผมจะกินให้หมด
Wow.
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อน เนี่ยเราก็จอดพักรถ กินกาแฟกันก่อน แล้วติดลิขสิทธิ์ต้องปิดไว้ <laughs> นี่ไง เป็นไงครับผม มาเลยมาใกล้ๆมาใกล้ คุณรู้สึกคุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเดินทางนี้
เหนื่อยมากครับร้อน
ร้อนนะทุกคนดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศครับทุกคน
สุดแล้วครับผม
นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว
สี่สิบแปดองศา
เดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อครับผมว่าเราเราจะไปไหนกันบ้างอันนี้ผมจะตัดแบบง่ายๆนะ เราจะทำแบบง่ายๆเลยแบบเพียวๆด้วยการตัดต่อที่มันง่ายนะครับทุกคน
Okay.
นี่เขาเป็นสปอนเซอร์โชว์โลโก้เฉย
ไปตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าวังตะไคร้นะทุกคน นี่ครับเราซื้อตั๋วกับพี่เขามาเรียบร้อยแล้ว วังตะไคร้ นี่ครับผมทางเข้า เราไป ติดตามกันต่อนะผม ตอนนี้ทุกคน
ให้มาคุ้มห้าสิบบาท
น้ำตกวังตะไคร้อุทยานวังตะไคร้นะผมดูป้าย
โคตรไกล
คือ เขาห้ามเอามอไซค์ มอไซค์ไปครับผมเราจอดได้แค่ตรงนั้นตอนรถยนต์ออกไปได้ แล้วดูป้ายครับ
อุ้ยสัตว์น้ำตกตั้งไกล
กิโล <laughs> แล้วเราจะไปกันได้ไหมเนี่ย
ตกอยู่นี่
เสียตังค่าเข้าฟรีๆเลยครับตอนนี้เราก็อยู่ อุทยานวังตะไคร้นะครับทุกคน เราให้ดูบรรยากาศน้ำตก ดูครับ ดูดู เลย จะเป็นทางน้ำไหลครับผม ธรรมชาติมากเลยแต่ว่ามันน่าเสียดายไปอย่างนึง มันเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไม่ได้อะผมก็ต้องเดินได้แค่เนี้ย เฮ้ยสวยจริง มามา อะ แป๊บนึงแป๊บนึง พอพอ แต่เราก็จะเดินกันไปต่อนะทุกคนเดินไปแช่น้ำเล่นแถวๆตรงนู้นนะทุกคนป่า
Okay.
ดูใส่รองเท้าไม่น่าเดินป่าดูใส่คนละสีด้วย นี่ครับดู ธรรมชาติ ของแท้ครับทุกคน มีอะไรกันบ้างแล้วเรามาติดตามกันนะ
Okay.
เราก็เจอ สิ่งที่ว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาตินะทุกคนดู มันสวยขนาดไหนอะ ห้าสิบบาทค่าเข้าก็ไม่ผิดหวังนะตอนแรกจะผิดหวังนะเพราะว่าเขาให้เดินนะไม่ให้เอารถขึ้นไปนะมอไซค์ ดูทุกคนดู สวยมาก นี่เพื่อนร่วมทางของเรา สองคน แล้วเราจะไปกันได้ไหม รองเท้าไม่น่าใส่เท้าแตะมาเฮ้ยระวังกระเบื้องนะ ไหวไหมลูก นี่ทุกคนเราก็มาพักตรงนี้นะทุกคน พอดีว่าเขาไม่ให้เอามอไซค์ขึ้นไปเราก็ได้แค่นี้ครับผมนี่นี่กันครับผม มียางโอม ดูว่าได้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่เท่ใหญ่ ดูครับดู เออยังจัด
สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้เบอร์ได้ก็บอกมา นั้นแล้ว พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟน เจอกันเมื่อสองสามปีก่อน ผมยังลอนและสนกัน ฮักเป็นพี่สาวแล้วบอได้เมามาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชาย พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนาย ได้อยาก
ไอ้น้ำโตหน่อยดิ
เขาเรียกว่าบรรยากาศสวยจัดครับทุกคน โคตรชอบเลยบรรยากาศแบบนี้ นี่ครับดู <laughs> อะไรเนี่ยใครเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยดูบรรยากาศ โอ้ อุทยาน วังตะไคร้ครับผมเราอยู่ที่วังตะไคร้จังหวัดนครนายกนะทุกคนใครจะมาก็มาได้นะ สวยจัด คนตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่ใหม่กันนะทุกคนดู นี่รอเพื่อนผมขึ้นก่อน ไหวไหมโอไหวไหม ไหวไหมดูสภาพน่าจะไม่ไหวนะ มาขึ้นมาเพื่อน เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อแล้วครับผม เราก็จะไปจุดอื่นนะทุกคน ดูสภาพเปียก เปียกหมดเลยแล้วเราเอามอไซค์มาไงเขาไม่ให้ขึ้นไงมอไซค์เขาไม่ให้ขึ้นเราก็ต้องเดินต่อไปสี่ห้ากิโลเราจะเดินแม่งทั้งวันเหรอวะเนี่ย เนี่ยดูตรงนู้นที่เราไปมาทุกคน สวยมากแต่เราจะไปที่อื่นต่อครับผม นี่เพื่อนผมมีคนหนึ่ง เราติดตามต่อไป Let's go เอสเปกเขาให้นี่ภาษากูตอนนี้ผมก็มาสั่งส้มตำกินนะทุกคน แต่เราจะใส่กล่องแล้วไปกินตรงริมน้ำกันทุกคน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เพราะแบบว่าทางขึ้นอะ
Okay.
น้าเขาบอกว่า ขึ้นไปอะให้กลับทางเดิมดีกว่า เพราะมันหลายกิโลเลสเปก ตอนนี้เราก็ นั่งกินส้มตำ ริมน้ำธรรมชาตินะทุกคน ลาบส้มตำปลาแมงวันหืมไทยบ้านเนี่ย นี่ พ่อหนุ่มเหล้าขาว ก็จะชิลอย่างหนึ่งทุกคน โคตรชิลเลย ชิลมาก ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ โอมลืมแว่นครับ ลืมแว่นแล้วสี่ห้ากิโลครับทุกคน แล้วคราวนี้ถ้าเราไป เดินไปอีกอะเวลามันก็ไม่ทันนะเราต้องจะกลับไปรับน้อง แล้วเราต้องขอรปภนะ ไม่รู้เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่านะ ต้องขอเขานะครับ ตอนนี้เพื่อนโอมก็ไปกับรปภแล้วครับผมพี่รปภก็ใจดีมากครับ พาขึ้นไปเอา พาขึ้นไปเอา นี่ครับ ยังผมก็เดินไปแล้ว เพื่อจะไปเอาแว่น เขาจะรับน้องทันไหมเนี่ย กี่โมงละ สวยโอมสวยแล้ว สวยไปอีกยังโอมเอ้ย นี่ทุกคนโอมมาแล้ว เป็นไงเจอปะ อยู่ไหน โต๊ะโอ้โห ดีนะรปภก็ช่วย
ทางไหนวะทางนี้เหรอ
เอานั่ง ครับเราก็จะกลับกันแล้วทุกคน พอดีว่าโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับผม เจ็ดเมมเต็ม โอเค ตอนนี้เมมเต็มนะทุกคน เดี๋ยวยังไงผมก็ฝาก อี พี หน้าไว้ด้วยนะทุกคน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับ สภาพดูไม่ได้เลย นี่คือสภาพกูแล้วเนี่ย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วทุกคน มันอาจจะ มันอาจจะแบบว่าสั้นๆหน่อยนะทุกคน เพราะโทรศัพท์ผมมามีปัญหาไง โทรศัพท์ผมอะเมมมันก็จะเต็มอะมันแค่ หกสิบสี่ อันนี้ อันนี้เองทุกคน ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะ อย่าลืมกด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดไลค์เพื่อให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะผม ผมมือใหม่นะ อาจจะทำไม่ค่อยเก่งนะ โทรศัพท์อะไรมันดังนักหนาวะ เป็นคนที่หัวร้อนง่ายทุกคน ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ เพราะมัน มันตัดต่อแบบว่าการเดินทางอะมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่อะ เดี๋ยวรอมีตังก่อนแล้วผมจัดเต็มให้ทุกคนแน่นอนนะผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อี พี ที่หก ขอบคุณครับ